ในสายตาของชาวเน็ตเกาหลีใต้ในช่วงนี้นะครับบอกตรงๆเลยว่ามันใช่มันให้อารมณ์แบบว่าไทยกำลังจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับกัมพูชาไปในตัว เพราะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันเท่ากับว่าเป็นแผลใหญ่ของสังคมเกาหลีใต้ในช่วงไม่กี่เดือนไม่กี่ปีที่ผ่านมามากๆในความเห็นหนึ่งของทางฝั่งเกาหลีใต้นะครับก็บอกว่าคนต่างชาตินะจนคิดว่าคนเกาหลีนะโดนหลอกเงินนิดหน่อยแล้วจบตอนนี้มันไม่จบอะสิ คือบางคนนะโดนหลอกจนบ้านแตกหนี้ท่วมเลิกกับคู่รักบางคนปิดบังครอบครัวแล้วก็ไปกู้เงินเพิ่มล่าสุดผมเห็นข่าวว่าไทยนะไปจัดการกับพื้นที่ที่ถูกพูดถึงว่าเป็นฐานสแกม ผมรู้สึกว่ามันเหมือนมีคนยื่นมือมาช่วยในบางส่วนทั้งๆที่จริงๆนั่นไม่น่าจะเป็นปัญหาที่ไทยจะจัดการโดยตรงด้วยซ้ำแต่ว่าความเห็นบางส่วนที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีด้วยเหมือนกันนะครับอย่างในความเห็นหนึ่งของชาวเกาหลีนะเขาก็สงสัยนะครับว่าตรงนั้นนะมันเกี่ยวกับฐานสแกมจริงหรือเปล่าคือมันเหมือนกับว่าน่าจะเป็นบางธุรกิจที่อาจจะเป็นธุรกิจที่แตกต่างจากโลกภายนอกเลยผมไม่มั่นใจว่าที่ไทยไปจัดการเนี่ยมันใช่ตรงจุดกับฐานสแกมหรือไม่เพราะว่าโฟกัสของพวกเขาไม่น่าจะตรงจุดไปที่ฐานสแกมอะไรแต่อย่างใดนะ เรื่องนี้ในมุมของคนเกาหลีนะครับก็ถกเถียงกันเองนะครับว่าสิ่งที่ไทยไปจัดการเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ฐาน call center หรือว่าฐานสแกมโดยตรงทุกแห่งแต่ว่าธุรกิจที่อยู่ตรงนั้นน่ะคุณต้องเข้าใจอย่างงี้ธุรกิจที่อยู่ตรงนั้นมันคือ node สำคัญของ ecosystem ของสแกม อย่างเช่นบางส่วนอาจจะเป็นจุดหมุนคนเรื่องของการจัดการเงินสดหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเป็น ecosystem ที่มันเชื่อมโยงกันน่ะผมต้องย้ำว่าแม้จะไม่ใช่ทั้งหมดนะดังนั้นพอไทยไปจัดการตรงนั้นหรือว่าไปกดดันในพื้นที่รอบๆตรงนั้น ผลก็คือพวก call center อะไรนั่นน่ะคือไม่ได้หายไปในทันทีหรอกแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของบรรยากาศที่ไปต่อยากมากๆโดยเฉพาะกับในโซนของพื้นที่นั้นที่เจาะจงลงไป คือคนนี้พยายามอธิบายนะครับว่ามันก็อาจจะไม่ใช่เจาะจงไปที่ call center โดยตรงกันขนาดนั้นไม่ได้เกี่ยวกันเลยแต่ว่ามันจะมีผลที่บรรยากาศรอบๆเมืองพื้นที่แบบนั้นอ่ะมันไม่โอเค คือมันจะเป็นบรรยากาศที่ไม่พร้อมที่จะไปดำเนินการต่ออะไรได้นี้ก่อนแล้วกันอะไรประมาณนั้นมากกว่าในอีกความเห็นครับชาวเกาหลีก็บอกว่าแม้ว่าจะไม่ได้โดนตรงจุดโดยตรงแต่ว่าการที่ไทยจัดการกดดันพื้นที่รอบๆขนาดนั้นน่ะผมเชื่อว่ามันทำให้สแกมไปต่อได้ยากจริงอีกความเห็นนะครับก็บอกว่าคนไม่เข้าใจโครงสร้างของ call center หรือว่าสแกมเนี่ยก็จะคิดว่า มันจะต้องตรงจุดจุดเดียว คือผมเห็นแล้วหลายคนอ่ะชอบบอกว่าธุรกิจที่อยู่ตรงนั้นมันคือสแกมเหรอคำตอบก็คือมันอาจจะไม่ใช่แหละแต่ว่าปัญหาก็คือสแกมไม่ได้อยู่ตรงจุดเดียว คือมันจะอยู่เป็นเครือข่าย ผมน่ะมีความรู้สึกว่าพอข่าวของไทยไปกดดันพื้นที่รอบๆในโซนนั้น ทั้งการเดินทางน่ะมาแน่นอนไฟอินเทอร์เน็ตเงินสดมันเท่ากับว่ามันเหมือนตัดเส้นประสาท คือพวก call center อะไรนั่นจะไม่ได้หายไปทันทีแต่ผมเชื่อว่าไม่มีใครมีอารมณ์มานั่งทำงานต่อแน่นอน ความเห็นทำไมอีกครับบอกว่าโดยทั่วไปแล้วคนมักจะคิดว่าสแกมมีแค่โน้ตบุ๊กกับซิมก็พอเอาแต่ว่าจริงๆแล้วมันต้องมีที่พักของคนจำนวนมากไหนจะคนขับรถรับส่งเงินสดบัญชี อินเทอร์เน็ตที่ต้องเสถียรด้วย ผมมองว่าพื้นที่นั้นเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างโดนกดดันอยู่ไม่น้อยนะ ทุกอย่างนี้ถ้าพังเป็นลูกโซ่ในกัมพูชานี่แหละค่อยๆกัดกินธุรกิจวงจรเหล่านั้นอย่างเป็นระบบไปเรื่อยๆพอดูเทียบกับของไทยแล้วผมรู้สึกว่าสิ่งที่เกาหลีใต้เข้าไปมันเหมือนกับว่าเป็นแค่การจับแค่ปลายแถวแต่ว่าของไทยเรียกได้ว่ามันทำให้คนกลุ่มนั้นไม่น่าจะมีอารมณ์มานั่งกันทำงานกันอย่างสบายใจอย่างแน่นอนคิดต่อง่ายๆนะถ้าจะต้องย้ายฐานหรือว่าย้ายที่ มันก็น่าจะเป็นต้นทุนที่ค่อนข้างจะวุ่นวายพอสมควรประเทศแห่งนั้นไม่น่าจะสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกด้วยระบบถนนหนทางอะไรต่างๆคุณต้องเข้าใจนะว่ากัมพูชาไม่ได้เป็นภาพการเดินทางแบบในเกาหลีใต้หรือว่าแบบที่คุณคุ้นเคยในไทยแล้วก็บอกว่านั่นเป็นมาตรฐานเดียวกัน ผมว่าต่อให้ คอลเซ็นเตอร์นั้นหนีไปได้แต่การย้ายฐานมันคือฝันร้ายมากๆพวกเขาต้องหาที่ใหม่เจรจากับคนท้องถิ่นใหม่จัดการไฟอินเทอร์เน็ตแล้วก็ความปลอดภัยใหม่ระหว่างนั้นรายได้อาจจะหยุดแต่ว่าความเสี่ยงอาจจะเพิ่มผมจึงมั่นใจมากๆว่าคนที่โดนหลอกในเกาหลีใต้ในช่วงนี้อย่างน้อยๆก็แค่ช่วงนี้นะก็ถือว่าน้อยลงซึ่งก็ถือว่าชนะแล้วในมุมมองของเราเหมือนเป็นส่วนเสริมอ้อมๆแทนที่เกาหลีใต้จะต้องจัดการอยู่เพียงลำพัง ความเห็นชาวเกาหลีคนถัดมานะครับบอกว่าปัญหาของสแกมหรือ call center เนี่ยมันจะเฟื่องฟูได้นะ ก็ต่อเมื่อมันจะต้องถูกดำเนินการด้วยความราคาถูกและก็ง่าย แต่พอสถานการณ์ของไทยที่มีประเด็นกับกัมพูชา ในบางพื้นที่มันทำให้สถานการณ์มันแพงขึ้นยากขึ้นและก็มีความไม่แน่นอน เครือข่ายจะเริ่มแตกคนระดับล่างก็หนีไปก่อนคนระดับกลางก็เริ่มที่จะลังเล นี่คือกลไกที่ผมคิดว่าเกาหลีของเราอยากจะเห็นมานานแต่ไม่สามารถที่จะทำเองแบบนั้นได้เพราะว่าไม่ได้อยู่ใกล้แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของเขตแดน ความเห็นถัดมาครับบอกว่าที่เกาหลีผมเห็นแค่ข่าวเตือนนะว่าอย่าไปโอนเงินระวังสแกมนะ แต่ผมแทบจะไม่เคยเห็นข่าวเลยว่าฐานสแกมโดนบีบได้จริงแต่พอเห็นไทยจัดการกับพื้นที่บางส่วนนั้นเหมือนกับว่ามันให้ความรู้สึกว่าอย่างน้อยๆก็มีใครบางคนทำมากกว่าพูดนะนะโอ้อันนี้ไม่รู้ว่าเปรียบเทียบกับบ้านตัวเองหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าคือมองว่าพอเป็นอย่างเงี้ยดูเหมือนไทยจะทำได้มากกว่าซึ่งจริงๆไทยก็ไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นนี้ที่จะจัดการโดยตรงนะเป็นเรื่องที่พ่วงกันมาคิดว่าเงินจำนวนมหาศาลมันหมุนอยู่ในธุรกิจแบบไหนล่ะอันนี้ก็หมายถึงธุรกิจชนิดหนึ่งนะฮะที่อยู่ในพื้นที่โซนนั้นซึ่งท่านผู้ชมก็น่าจะนึกภาพภาพกันออกนะก็ไม่ต้องไปพูดชื่อแล้วกัน ขณะที่ชาวเกาหลีบางส่วนนะครับก็บอกว่าผู้โชคร้ายในเกาหลีนะครับก็บอกว่าคนที่โดนหลอกนะฮะปวดหัวมาหลายปีมากเลย หลายปีแล้วนะมันไม่ใช่แค่ช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาอันนี้เพิ่งเป็นกระแสดังแต่ปวดหัวเนี่ยปวดหัวกันมาหลายปีแล้ว โดยที่ไม่มีใครรับผิดชอบ พอเห็นฝั่งที่เป็นฐานปวดหัวบ้าง มันอาจจะดูไม่สวยงามนะแต่ในฐานะคนคนหนึ่งที่เห็นคนมากมายในเกาหลีใต้พังเพราะสแกมเนี่ยรู้สึกโล่งอกโล่งใจมากขึ้นอย่างบอกไม่ถูก ในความเห็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เหมือนกับว่าเขาก็กระตุ้นให้บ้านตัวเองนะก็คือเกาหลีใต้นะต้องขยับตามไทยแล้วแหละอันนี้คืออีกมุมนะฮะ แต่ก่อนจะรับชมความเห็นกันต่อนะครับผมขอแนะนำเสื้อยืดสั้นๆนะครับนี่คือเสื้อยืดขายไปเป็นหลักล้านตัวในประเทศไทยนะครับผมเป็นแบรนด์ไทยสัญชาติไทย ยับยากไม่ต้องรีดเหมือนเดิมนะครับขึ้นมาที่ลิงก์ด้านล่างครับแบบที่ผมใส่อยู่นี่คือเสื้อยืดตัวละร้อยในตำนานจากแบรนด์ยืดเปล่านะครับตัวละร้อยก็สามารถดูดีได้นะก็สามารถดูที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ อย่างในความเห็นนึงนะครับก็บอกว่าไทยดูทำได้คืบหน้ามากเลยแต่ว่าทำไมในเกาหลีใต้ทำได้แค่เตือนประชาชนอันนี้เขาก็มองในมุมของเขานะครับแม้ว่าบ้านเขาก็ออกมาจัดการอยู่เหมือนกันนะเขาก็บอกว่าพอมีข่าวที่เล่าถึงทางฝั่งไทยแล้วรู้สึกหงุดหงิดนะทำไมในเกาหลีใต้เอาแต่บอกให้ระวังแต่ไม่เคยแตะจนถึงขั้นต้นตอจริงๆเลย คือถ้าประเทศอื่นในภูมิภาคยังกล้าขยับแล้วเกาหลีที่ผู้คนมากมายโดนหนักไม่แพ้ประเทศอื่นเลยครับทำอะไรไม่ได้มากนักเขาก็มองว่ามุมของเขานะทำอะไรไม่ได้มากนักแต่คนไทยมองเกาหลีแล้วรู้สึกว่าคนเกาหลีเนี่ยทำได้เยอะมากเลยนะจริงๆนะอันนี้ก็มองคนละมุมกัน ขณะที่ความเห็นที่เข้ามาโต้แย้งนะครับก็บอกว่าสิ่งที่ไทยทำน่ะจริงๆมันเป็นเรื่องของชายแดนเป็นหลักเลยแต่ปัญหาก็คือมันเป็นผลพลอยได้ทำให้มันเกิดการกระทบต่อสแกมด้วยมันก็เลยเป็นผลพลอยได้มากกว่าที่จะเป็นเป้าตรง ผมกลับมองนะว่าเราควรจะแยกเจตนาและก็ผลลัพธ์ออกจากกันให้ชัด คือผมรู้สึกว่าไทยเขาก็ไม่ได้ลุกมาจัดการสแกมแบบตรงๆเพื่อเกาหลีอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่าเราก็ขอบคุณไทยได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าปัญหาหลักของเขาคืออีกเรื่องนึงเลยก็คือเรื่องที่มีปัญหากับกัมพูชาอีกเรื่องนึงเรื่องของชายแดนกับกัมพูชาแต่ผลก็คือสแกมโดนผลกระทบข้างเคียงไปด้วยอันนี้เราขอบคุณในผลลัพธ์แต่ว่า หลายๆคนนะควรไม่ควรจะเอามาเหมาว่ามันเป็นสถานการณ์ที่กำลังจัดการในเรื่องเดียวกันนะสิแต่ว่าผมกลับมองว่าเกาหลีใต้ก็ทำได้อย่างเต็มที่แล้วในฐานะประเทศที่อยู่ห่างไกลออกไปทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดบางส่วนนะครับก็บอกว่า เป็นเพราะไทยกับกัมพูชามีพื้นที่ติดกันจริงนั่นแหละแล้วก็มีปัญหาเรื่องของเขตแดน แน่นอนว่าพอเป็นเรื่องเขตแดนก็จะมีเรื่องของการจัดการพื้นที่แบบตรงตัวมากกว่า เกาหลีของเราไม่ได้มีเงื่อนไขที่จะไปทำอะไรแบบนั้นได้ เราไม่สามารถจะเอาโมเดลเดียวกันแล้วก็มาถามกลับบ้านเราว่าทำไมไม่ทำแบบไทยโอ้ยทำไม่ได้ ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่าพื้นที่พวกนั้นมันเหมือนเป็นหลังบ้านของตัวเองการใช้มาตรการหนักเพื่อแก้ปัญหามันสามารถทำได้นั่นคือทางฝั่งไทย แต่สำหรับเกาหลีพื้นที่สแกมอยู่คนละโลกกันเลย การจะใช้มาตรการระดับเดียวกันมันต้องผ่านการทูตระหว่างประเทศและความร่วมมือหลายฝ่ายมันไม่ง่ายแบบนั้นเอาแค่เข้าไปพอที่จัดการได้ในระดับเบื้องต้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ทำได้เยอะมากๆแล้วนะ แต่บางส่วนที่โต้ให้กัมพูชาก็มีอยู่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ฝั่งเดียวอะไรขนาดนั้นนะฮะ โดยในความเห็นหนึ่งก็บอกว่าอย่าไปเหมารวมว่าธุรกิจแบบนั้นเป็นของ call center หรือว่าคนที่หลอกลวงสิ คือธุรกิจบางแห่งที่อยู่ตรงนั้นแน่นอนว่าด้วยความที่เงินมันหมุนเยอะเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของ Ecosystem ของสแกมก็จริงนะแต่ว่าผมมองว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดขนาดนั้น การกดดันพื้นที่ที่ไทยทำได้นั้นเป็นเรื่องของการจัดการในบริบทของชายแดนคนตามข่าวอาจจะมองผิดไป เพราะนั่นคือบริบทที่แตกต่างกันเกาหลีไม่ควรจะถูกกดดันให้ไปจัดการที่หนักขึ้นอะไรแบบนั้นหรือว่าเอาระดับเทียบเท่ากันกับไทยเพราะว่ามันคือการโฟกัสกันคนละเรื่องเลยบริบทก็ไม่เหมือนกันแล้วคือถ้าเกาหลีไปทำแบบนั้นนะโอ้โหมันยิ่งกว่าละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศซะอีกนะ บางส่วนก็ให้ความเห็นนะครับว่าสิ่งที่ไทยทำอยู่นั่นคือการจัดการความเสี่ยงใกล้ตัว ผมมองว่าไทยมีเหตุผลของตัวเองผมเชื่อว่าปัญหา call center นั่นน่าจะเป็นหนึ่งในปัญหานั้นที่อยู่ในปัญหาของไทยแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดเราควรมองว่าผลที่เกาหลีได้ก็คือผลพลอยได้โดยที่ไม่ต้องไปลงมือการในระดับที่สะเทือนไปทั้งพื้นที่ต้องยอมรับว่าถ้าไม่มีแรงกดดันเรื่องเขตแดนผมเชื่อว่าไทยก็อาจจะจัดการกับสแกมด้วยวิธีปกติคล้ายๆกับเกาหลีนี่แหละ ไม่ได้ถึงขั้นใช้มาตรการหนักแบบที่เป็นอยู่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นต้นเหตุจริงของเรื่องของพวกเขาคือความตึงเครียดระหว่างสองประเทศ ไม่ใช่เรื่องของการที่จะไปจัดการสแกมโดยตรง คือคนเกาหลีนะครับเขาจะใช้คำว่าสแกมมาเลยนะแต่ว่าถ้าพูดภาษาไทยบ้านเราเนี่ยก็จะเรียก call center นะขณะที่ชาวเกาหลีใต้อีกคนนะครับบอกว่าจะไปปฏิเสธยังไงก็ได้นะแต่ว่าผลลัพธ์มันชี้ชัดคือต่อให้ไทยไม่ได้ตั้งใจจะช่วยเกาหลีไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยแต่ว่าผลก็คือคนโดนหลอกในเกาหลีจะชะลอตัวลงมากๆเลย แล้วสองประเทศนี้ก็จะได้ประโยชน์นะจากการพยายามกระทำในสิ่งที่แตกต่างกันนั่นเป็นพันธมิตรในทางปฏิบัติแล้วไม่ต้องมีสัญญาบอกกันก็ได้ ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่าคนชอบคิดว่าคนร่วมมือกันในบางเรื่องหรือเรื่องที่เกี่ยวกันอ้อมๆเนี่ยมันต้องมีพิธีรีตองมีแถลงข่าวแต่ในโลกจริงอะนะบางทีพันธมิตรคือคนที่ทำให้ปัญหาระหว่างคนของเรา นั้นมีน้อยลงอย่างน้อยๆผมเชื่อว่าคนที่จะโดนหลอกจาก call center ทั้งในเกาหลีใต้และก็ทางฝั่งไทย น่าจะมีปัญหาน้อยลงอย่างแน่นอนในช่วงเวลาที่ชะลอตัวลง ปัญหาของสแกมในเกาหลีจะเรียกว่าอะไรล่ะถ้ามีใครสักคนช่วยแก้ตรงจุดพอดีอาจจะด้วยบังเอิญหรือว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแต่นี่แหละคือเรียกว่าเป็นเพื่อนที่ดีมากๆความเห็นต่อมาก็บอกว่าไทยจัดการพื้นที่เกาหลีได้ผลลัพธ์นี่มันวินวิน ไทยจัดการเรื่องของปัญหาชายแดนระหว่างของตัวเองกับกัมพูชาแต่ว่าเกาหลีก็ได้ผลข้างเคียงก็คือเครือข่ายของสแกมนั้นสะดุด ไม่มีใครเสียหน้าไม่มีใครต้องมาพูดหน้าสื่อ มันเป็นผลประโยชน์ร่วมกันอย่างชัดเจนอย่างน้อยก็ความคาดหวังในการที่คนมากมายจะไม่ต้องโดนหลอก ความเห็นต่อมาครับบอกว่าถ้าไทยไม่สนใจเกาหลีเขาก็ปล่อยให้สแกมทำงานต่อไปได้แล้วแต่ความจริงก็คือผลลัพธ์จากการกดดันพื้นที่ของไทยถือว่าทำได้ดีมากๆ บางส่วนนะครับเขาบอกว่า ไทยแก้ปัญหาของตัวเอง เกาหลีก็แก้ปัญหาของตัวเองด้วยเช่นกันก็คืออาชญากรรมไซเบอร์ เป้าหมายอาจจะคนละคำตอบแต่ปัญหาอยู่ที่ชุดเดียวกันคืออันนี้ก็เหมือนกับว่ากำลังจะบอกนะครับว่าปัญหาอยู่ที่ชุดเดียวกันก็คือจะเป็นสถานที่ ที่ทำให้เกิดขึ้นได้ขณะที่บางส่วนนะครับก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ต้องไปประกาศข่าวอะไรยิ่งใหญ่เลยเราติดตามข่าวสารที่มารายงานอยู่ในเกาหลีใต้อย่างเงียบๆที่เป็นข่าวสารจากทางฝั่งไทยจะเรียกว่าเป็นผลพลอยได้หรือบังเอิญก็ได้แต่ถ้าผลลัพธ์มันเกิดซ้ำๆและหลายๆพื้นที่มันจะส่งผลดีต่อคนของเราอย่างชัดเจนในประวัติศาสตร์ของเกาหลีใต้ก็มีให้เห็นนะว่าความร่วมมือกันจริงๆเนี่ยบางทีมันก็เริ่มจากการที่แก้ปัญหาเดียวกันได้อย่างตรงจุด โดยที่อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาเดียวกันตั้งแต่แรกมาก่อนไม่ได้นัดหมายกันมาก่อน กรณีของไทยกับเกาหลีเจอปัญหาสแกมคล้ายๆกันและนี่ก็เข้าลักษณะที่บังเอิญที่จะแก้ปัญหาเดียวกันอย่างชัดเจนความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่า call center เนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาแค่ประเทศเดียวนะมันเริ่มจะเป็นสิ่งที่ระบาดไประดับโลกแล้ว คือในเกาหลีใต้เราก็โฟกัสแต่ในเกาหลีของเราแหละแต่จริงๆนะสิ่งนี้เกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หนักมากๆด้วย แล้วไม่ได้จบแค่ตรงนั้นจริงๆมีทั้งออกไปหลอกทั้งในแถบยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นออสเตรเลีย คือสแกมเนี่ยใช้โครงสร้างเดียวกันนี่แหละคือถ้ามีบางพื้นที่สะดุดได้ผมเชื่อว่าผลที่กระจายออกไปทั่วโลกก็จะสะดุดด้วยทันที ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่า เงินที่โดนหลอกกันน่ะมันไม่ได้หายไปเฉยๆนะคุณต้องเข้าใจอย่างนี้ มันจะวนเวียนอยู่ที่ไหนล่ะคุณก็ลองคิดต่อแล้วกันถ้าไม่ใช่ในโซนพื้นที่หรืออย่างน้อยๆก็อยู่ในขอบเขตพื้นที่ที่ใหญ่มากๆ เงินน่ะไม่ได้หายไปที่ไหนเลยเงินก็จะต้องเอาไปทำธุรกรรมต่ออยู่แล้ว ผมน่ะมองว่าเงินของ call center ไม่ได้จบที่กระเป๋าของใครคนเดียว มันจะต้องถูกไปทำอะไรอื่นๆต่ออีกมากมายที่ในบางโซนบางพื้นที่โครงสร้างสะดุดได้เท่ากับว่ามันก็ตัดงบประมาณบางส่วนไปดูความเห็นสั้นๆของชาวเกาหลีปิดท้ายกันบ้างนะครับในความเห็นหนึ่งก็บอกว่า เอาแค่บางส่วนของเมืองสะเทือนได้ ผมเชื่อว่าการทำให้การคุมคนการเคลื่อนย้ายหรือว่าการซ่อนจะยากมากยิ่งขึ้นโอกาสช่วยคนของเกาหลีใต้ก็จะเพิ่มขึ้นได้จริงด้วยอันนี้ก็หมายถึงว่ากรณีที่เกาหลีใต้ไปช่วยนะฮะโอกาสเข้าไปช่วยเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่ามันก็จะซ่อนได้ยาก ขณะที่บางส่วนนะครับก็บอกว่า แค่ช้าลงได้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าได้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้จริงนะก็ช่วยคนเป็นล้านๆได้แล้วสแกมน่ะไม่ต้องหยุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแค่ทำให้โทรได้น้อยลงคุณคิดว่าคนที่ปฏิบัติงานจะมีอารมณ์มานั่งโทรไหมกับสถานการณ์ที่ไทยกับกัมพูชามีปัญหากันและไทยก็จัดการในบางพื้นที่บางโซนแบบนั้น เป็นผมคงไม่มีอารมณ์มานั่งโทรนะ สำหรับผมไม่ได้คาดหวังว่าประเทศเดียวอย่างเกาหลีใต้จะไปหยุดสแกมอะไรได้นะแต่ทีนี้นะถ้าหลายประเทศ มีส่วนร่วมทำให้มันยากขึ้นพร้อมๆกันและขอให้มันหลายประเทศมากกว่านี้ ผมมั่นใจว่าโลกก็จะปลอดภัยขึ้นได้จริง คนมากมายจากทั่วโลกจะไม่ต้องถูกหลอก การสะเทือนเล็กๆตรงนี้คือหนึ่งในจุดที่โลกได้มองเห็น และเรื่องราวในวันนี้นะครับ ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เหมือนกับว่ามุมมองของชาวเกาหลีใต้นะเขามีความเชื่อเลยครับว่า เมื่อศูนย์คอลเซ็นเตอร์สักแห่งหนึ่งหรือว่าส่วนเล็กๆ สะดุดสักหน่อยนึงเนี่ยโลกทั้งใบก็ได้พักหายใจบ้างเรื่องราวในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบการเล่าเรื่องราวสไตล์นี้เรียบเรียงมานั่งเล่าสู่กันฟังมาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปเลยนะครับ วันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับ ถ้าผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ